วันนี้เราไปซื้อของเล่นใหม่มา ที่บ้านเรามีวัวแล้วก็มีพี่ควายแล้ว เราก็เลยอยากได้ เอออะไรซีบ้าม้าลายตัวนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเขาบอกว่ายังไงบ้างตัวนี้ ตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ถ้าซื้อตามร้านออนไลน์ก็ไม่น่าจะถึงหรอก เพราะเราซื้อมาไม่ถึงแต่ป้ายเขาติดไว้ราคานี้เลยนะ นี่เขาบอกว่าอะไรบ้างไหนหมุนซิเขาบอกว่าหัว หัวจะโยกได้ไปมา ตาก็มีไฟแล้วหางก็กระดุกกระดิกได้แล้วก็มีเสียงด้วย แต่ต้องใส่ถ่านก่อนนะ ตัวเนี้ยต้องใส่ถ่านก่อน นี่ม้าลายใส่ถ่านเดินได้ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลย ไปเปิดดูกันเลย เปิด โอ้โห พี่ม้าลาย ลายจริงๆด้วย ลายมากเลย ไม่ใช่ลายน้อยนะ ลายมาก ลายมาก นี่ม้าลาย อ่ะ จับม้าลายออกมา เอาออกมาจากหญ้า ม้าลายออกมาเร็ว นี่ไง ออกมาแล้ว ม้าลายออกมาแล้ว นี่ ไหนดูสิ ตุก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  โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านดูกัน ใส่ถ่านสามก้อนเลยนะเนี่ย ต้องเอาริบบิ้นอันนี้ขึ้นมาก่อนเวลาถอดถ่านจะได้ถอดง่ายๆหน่อย ใส่ถ่านสามก้อนเลย นี่ใส่ถ่านก้อนที่หนึ่งลงไป โอ้ก็ใส่ไม่ยากนะ ใส่ก้อนที่สอง แล้วก็มาใส่ก้อนที่สาม นี่โอเค เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย มันจะใช่หรือเปล่าวะเนี่ย มันเหมือนว่า ถ่านมันจะ โอ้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  นี่นี่เอาใหม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเราปิดฝาก่อนเธอ เดี๋ยวของเราพังเราต้องเล่นเบาๆหน่อย เดี๋ยวของเล่นเราพัง นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว อุ้ยปิดไม่สนิทเอาใหม่ โอเค สนิทแล้ว เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ม้าลายเดิน ม้าลายไปสิ อุ้ยม้าลายยังไม่เปิด อ่า เปิดสวิตช์นี่ไงนี่ไง <laughs> โอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ โอ้โหเพิ่งเคยได้ยินเสียงม้าลาย หางสั่นด้วยนะ หางสั่น ม้าลายมาร้องเพลงอ่ะ ขาเดินได้ในตาตา นี่นี่นี่น่ารักน่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราให้ม้าลายเดินหน่อย อุ้ย มันเดินอย่างไว อุ้ย โอ้โอ้ ดูนี่มันเดินนี่นี่ อ่ะลองย่าสิย่าสิ โอ้โห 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 มันเดินย่าไม่ค่อยเก่งนะม้าลายตัวนี้เดินย่าไม่ค่อยเก่งนี่นี่นี่ นี่นี่นี่โอ้โห ปิดก่อนปิดก่อน โอ้โห เขย่าเป็นม้าเลยตัวนี้ นี่ ถ้าเธออยากเห็นเรารีวิวของเล่นอีกนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วนะ วันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย